อันนี้น้องๆมาจากที่ไหนกันครับ
ปลาจีน
โอ้โหปราจีนบ้านเราสาวสวยมากเลยนะครับมีสวยๆด้วยนะครับขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวนะครับกับ
หล่อมาก
เต่าคุง ชาแนลนะครับกับวันอาทิตย์ไม่ว่าง <laughs> ไม่เคยว่างเลยวันอาทิตย์ไปเที่ยวตลอด นะฮะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่าเราจะไปไหนกันวันนี้นะครับผม
ธารทิพย์ครับธารทิพย์ เจ็ดสาวน้อย
ครับวันนี้นะครับเรามาที่ แก่งคลองช้างคานนะครับที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรีของเราอีกหนึ่งที่นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับของ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนของเรานะครับ ใครอยากมานะครับตั้ง จี พี เอส มาเลยนะครับแก่งคลองช้างคานนะครับผม ครับใครที่มาเที่ยวคลองช้างคานนะครับเรามี นะครับเรามีกาแฟนะครับร้านกาแฟ ของพี่เขาเองนะครับพี่ช่วยฝากร้านนะครับครับผม ร้านหนึ่งนะครับที่ที่คลองช้างคานนะครับมาแวะกันได้นะครับมีมีอะไรบ้างครับแนะนำเลยครับ
ค่ะ มีที่ร้านจะมีเครื่องดื่มค่ะ มีชากาแฟ แล้วก็มีสเต็ก มีพวกอาหาร พวกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมเปิดทุกวันเปล่าครับ
เปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ
ครับมาเที่ยวกันได้นะครับ
ค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างเพื่อนหนาวไหม ไปนะ
เอา เอาตะพุดเอา เอา
พอแล้วพอแล้ว
ไปดูนะ รู้เลยว่าพี่เต่าจะกระโดดอ่ะ ทำไมไม่จมวะ เต่าขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่พุทธจะใส่เอาเอาพี่พุทธด้วยอะไรนะอาบังอาบัง อาบังอาบังไปส่งอะไรมาคะบัง
ปลาทับทิมไหมคะ
ไม่เอาครับ
เที่ยงปลาทับทิมไหมคะปลาดุกย่างไหมจ๊ะ
ตอนนี้ก็ มีเด็กๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ เล่นน้ำกันนะครับผม
วัดจีนนี่แหละค่ะ
อ๋อครับผมมาเที่ยวกันบ่อยหรือเปล่าครับ อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับ ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับ ตรงน้ำตกสาวน้อยนะครับ ร้านหมึกย่างนะครับ ตรง เจ็ดสาวน้อยนะครับ มาได้นะครับ ร้านนี้นะครับ
สวัสดีครับขอ มาเที่ยวน้ำตกสาวน้อยนะครับ น้ำตกธารทิพย์ ร้านน้องมาเชียร์นะครับ มีเฟรนช์ฟรายมีลูกชิ้นทอด เครื่องดื่มครับผม ร้านน้องมาเชียร์นะครับสวัสดีครับ
ครับมาตรงเจ็ดสาวน้อยนะครับ ร้านมาเชียร์เครื่องดื่มนะครับ มาทานได้นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ ที่ร้านนี้ครับมีให้ทุกอย่างเลยนะครับผม
ยังไงคะ
ครับบรรยากาศบรรยากาศตอนนี้นะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับผม นะครับ พูดด้วยพูดด้วย
สวัสดีครับ
เอาเอามาไงเนี่ย โอ้เสียโอมครับเสียโอมนะครับเนี่ยเสียโอมซอยสี่นะครับอ้าวซอยสี่ไม่รู้มาไงครับมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับผม
เที่ยวมาเที่ยวดูน้ำตกเลยครับ
อ่าครับผมครับผมครับ อ่าโปรโมทร้านอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้โปรโมทไปแล้วรอบนึงนะครับอ่าอีกรอบนึงนะครับ
ทุกอย่างครับผม
ครับของช้างคานคาเฟ่นะครับใครมาที่นี่นะครับ มาแวะได้นะครับของช้างคานคาเฟ่นะครับ ราคาเป็นเองครับ อ่านะครับ ดูแลโดยเสียอะไรนะ เสียบอยนะครับอ่าดูแลโดยเสียบอยนะครับ ผมอ่ามามานะครับมาได้ที่นี่เลยนะครับ ผม เสียบอยนะครับ ดูแลเป็นกันเองนะครับ ผม มีทุกอย่างนะครับเครื่องดื่มมีทุกอย่างนะครับ ผมอ่านะครับขอบคุณเสียโอมด้วยนะครับ ผมขอบคุณเสียโอมครับ อ่าครับตอนนี้มาเจอเพื่อนเก่านะครับ เพื่อนเอ่อเคยเรียนด้วยกันมานะครับ นะครับ ครับชมบรรยากาศนะครับอ่าชมบรรยากาศของช้างคานนะครับ ตอนสายๆนะครับครึกครื้นมากเลยนะครับผม มีพี่น้องเรามาเยอะแยะ น้องๆมาจากที่ไหนกันครับ
คะ
มาจากที่ไหนกันครับ
มาจากปราจีน
อ๋อครับผม
ดงบัง
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับ นี่เราก็จะกลับแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่แก่งคลองช้างคานนะครับ เราจะมาชมกันนะครับว่าวันนี้นะครับบรรยากาศเป็นแบบไหนบ้างนะครับผม ตามมาเลยครับผม น้องครับ มาจากที่ไหนกันครับ ปราจีนนะครับ อ๋อกระบินนะครับมากันเยอะเปล่าครับ อ๋อครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาตลง YouTube ด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตครับอันนี้มาจากที่ไหนกันครับ ที่นี่แหละครับมาจากที่นี่แหละครับให้สัมภาษณ์หน่อยมาจากที่ไหนกันครับ จันทคามเหรอ มะกอกแก้วอ๋อครับมาประจำหรือเปล่าครับ มาประจำครับมาทุกอาทิตย์เลยเหรอครับครับขออนุญาตลง YouTube ด้วยนะครับ ครับ
ร้านหนูเลย แล้วก็ร้านหนูด้วยร้านเรา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้ถ้าใครมีข่าวมีอะไรนะครับติดต่อได้นะครับมองเมืองปราจีนของเรานี้นะครับก็เป็นนักข่าวอาวุโสอีกท่านหนึ่งนะครับนะครับติดต่อได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
เอาเชิญท่องเที่ยวกันด้วยนะ
อันนี้น้องๆมาจากที่ไหนกันครับ
อ๋อ ปราจีน
โอ้โหปราจีนบ้านเราสาวสวยมากเลยนะครับมีสวยๆด้วยนะครับขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มากี่คนครับ
มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าคนค่ะ
โอเคครับ นะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาที่แก่งคลองช้างคานนะครับของอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีของเรานี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอปิดคลิปนะครับ ฝากติดตามช่องเต่าคุง Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเต่าคุงด้วยนะครับสวัสดีครับ